สวัสดีครับ JRC Clutch นะครับ วันนี้มาพบกับการรีวิวแนะนำชุดคลัทช์ของเรานะครับ ซึ่งวันนี้ผมมารีวิวเองเนื่องจากชุดคลัทช์นี้นะครับ เป็นชุดที่ทำส่งให้กับทางลูกค้านะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเป็นชุดคลัทช์สำหรับรถรุ่นไหนนะครับ แล้วมีอะไรบ้างวันนี้จะมาแกะให้ดูเลยนะครับ อ่า JRC Clutch นะครับ ชุดคลัทช์ตัวนี้นะครับ เป็นชุดคลัทช์แบบชุดคิดเลยนะทำไปให้แล้วใส่ได้ทั้งหมดเลยนะครับ ก็คือ ลูกค้าไม่ต้องไปหาอะไรเพิ่มแล้วนะครับ ก็คือเป็นชุด แผ่นผ้าผสมทองแดงนะครับ แล้วก็เป็นหวีนะครับ แล้วก็เป็นฟลายวิลนะครับ ซึ่งรุ่นเนี้ย Mazda BT ห้าสิบ เนี่ย ตัว สองจุดห้า นะครับ ก็คือ เขาจะเป็นรุ่นฟลายวิลสองชั้นนะครับ อ่า ทางเราเนี่ยจะทำการล็อกฟลายวิลนะครับ ขายเป็นชุดแบบนี้ให้เลยส่งไปให้นะครับ เดี๋ยวเรามาให้ดูทีละชิ้นเลยว่ามีอะไรบ้างนะครับ เรามาดูที่ชุดแรกนะ เราส่งไปแบบนี้เลยนะครับ ก็คือ แผ่นหวีหนึ่งกล่องนะครับ แล้วก็ฟลายวิลอีกหนึ่งกล่องนะ ผมจะส่งไปให้เลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันทีละขั้นตอนเลยว่ามีอะไรบ้างนะครับ อ่า เรามาเริ่มที่ตัวแรกนะ ตัวแรกก็จะเป็นหวีนะครับ รุ่นนี้นะ JRC นะครับ หวีตัวนี้นะครับ นี่ อ่า แล้วก็หัวใจสำคัญเลยนะครับ ก็จะเป็น แผ่นกับฟลายวิลนะ ซึ่งแผ่นตัวนี้จะเป็นแผ่นสิบนิ้วนะครับ เป็นผ้าผสมทองแดงเกรดพรีเมียมนะครับ คือเกรดที่ดีที่สุดนะครับ ผ้าตัวนี้สามารถรองรับ boost ได้ถึง สี่สิบ นะครับ แต่ว่าชุดเซตเนี้ยที่ผมทำเนี่ยจะรับ boost ได้อยู่ประมาณ สามสิบ นะครับ เหมาะสำหรับรถ remap มีของเล่นเล็กน้อยนะครับ ก็ใช้เป็นชุดนี้ได้นะ ตรงรุ่นเลยนะครับ เราทำไปให้ สาม ชิ้นนะ เอาไปใส่ได้เลย ตัวนี้เป็น สิบ นิ้วนะครับ นี่ แล้วก็เป็นผ้าผสมใยทองแดงนะครับ ชุดนี้ อ่า แล้วก็อีกอีกอันนึงคือ สำคัญเลยก็คือเป็นฟลายวิลนะครับชุดนี้นะครับฟลายวิลเดิมนะ ตัวนี้คือฟลายวิลเดิมนะครับ แล้วผมจะทำการล็อกให้นะครับ ก็คือล็อกด้านในให้นะครับสำหรับรถที่ remap มานะ ก็ใส่เป็นตัวแผ่นหวีชุดนี้ได้เลยนะครับ อ่า นี่ อ่า นี่นะครับ เราทำการล็อกฟลายวิลให้นะ ก็เรียบร้อยนะครับของ JRC นะ ก็ ส่งไปชุดแบบนี้เลยนะครับ นี่แผ่น นะครับเราจะเซ็ตชุดนี้ไปให้เลยนะครับ ทางลูกค้าซื้อชุดนี้ไปปุ๊บ ยกใส่ได้เลยนะครับ เพราะว่า รถเดิมๆเนี่ย พอมีการ remap มานะครับ แล้วใช้ไปคลัตช์หมดนะครับ ส่วนใหญ่ฟลายวิลจะมีปัญหานะครับ ฟลายวิลจะหลุดนะ ซึ่งเราก็ทำการล็อกให้เลยนะครับ แล้วก็เป็นของตรงรุ่นนะครับ ไม่ต้องแปลง มีเสาตรงหมดนะ นี่ก็ใส่เป็นอย่างนี้นะครับ สามชุด ชุดนี้นะครับ จะเป็นหวีตรงรุ่นนะครับ ก็คือจะเป็นหวีตรงรุ่นของเขาเลยนะ นี่ ซี่หวีนะครับ นิ่มเหมือนเดิมนะ ไม่ต้องห่วงเลยสำหรับรถ remap ตัวนี้เป็นแผ่นนะครับ แผ่นผ้าผสมพรีเมียมนะ ผ้าผสมใยทองแดงพรีเมียมนะครับ สิบนิ้วนะ ชุดนี้ แล้วก็อันนี้นะครับที่เราบอกก็คือจะเป็นไฟวินนะครับเราจะตั้งปรับระยะไว้ให้ทั้งหมดแล้วนะครับถ้าแบบลูกค้าเอาไปไม่ต้องทำอะไรยกใส่ได้เลยนะชุดนี้นะครับ สำหรับชุดนี้นะครับ ก็เป็นชุดคิดสามชิ้นนะเรียบร้อยมีหวีแผ่นผ้าผสมทองแดงพรีเมียมนะครับแล้วก็ไฟวินนะครับชุดนี้เหมาะสำหรับรถ Mazda บี ที ห้าสิบ นะครับเครื่องยนต์ สองจุดห้า นะครับแล้วก็ รองรับรถ remap ได้แน่นอนนะครับสบายๆนะครับแล้วก็อีกที่สำคัญนะก็คือ remap ของเล่นแบบไม่เยอะนะใช้ boost ไม่เกินสามสิบเอาชุดนี้ผมไปใส่จบแน่นอนที่สำคัญนะครับตรงรุ่นนะครับคือเอาไปใส่ได้เลยเราทำให้ทั้งหมดแล้วเอาไปถึงยกเลยเอาไปถึงยกเลยนะครับสะดวกมากๆแล้วก็เราบริการนะครับสำหรับลูกค้าที่อยู่ต่างจังหวัดนะครับ เราจัดส่งให้ฟรีนะครับชุดนี้ ลูกค้าเลือกได้เลยนะครับถ้ารีบใช้ผมก็จะส่งเป็นโลจิสติกให้นะวันเดียวถึงหรือว่าถ้าลูกค้าไม่ได้รีบผมก็จะส่งเป็นแฟลชหรือว่าเคอรี่ให้นะครับก็จะ สองถึงสาม วันแล้วแต่นะครับแต่ว่าของจะไปถึงหน้าบ้านท่านเลยนะสำหรับใครที่สนใจชุดนี้นะครับเข้าไปสั่งได้เลยนะครับในเพจ JRC Clutch นะครับซึ่งเข้าไปดูได้ใน Facebook นะครับแล้วก็ใน YouTube ของเรานะครับ JRC Clutch นะครับผ้าผสมทองแดงพรีเมียมดีที่สุดในตลาดต้อง JRC ครับ